ทางไปหมายครับ เริ่มต้นจากศูนย์ศิลปาชีพ บางไทรครับ ทางเข้ารถยนต์เข้าได้ครับ แต่ถนนค่อนข้างจะแคบนะครับ มีหลุม มีเนินครับ ถึงแล้วครับ หมายต้นกามปู มาดูบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ผักโล่งครับ แต่เรือยังไม่ออก สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube และผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาที่หมายต้นกามปูครับ อยู่ ทางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับ ดูบรรยากาศหมายครับ เรือยังไม่ออกครับ วันนี้ผักไม่เข้าครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ เข้าตอนไหนครับ ลงเบ็ดแล้วครับ ลงเบ็ดไปสองคันแล้วครับ หมายสวยครับหมายนี้ สูตรเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็มี ปังปั่นนะครับ เดี๋ยวผมไม่ดูยี่ห้อครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนครับ ขนมปังปั่น
รถปังขาวยี่ห้อได้ก็ได้บอกเขาไปเลย
แล้วก็ มะขวิดครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับมะขวิดใส่ มะขวิดด้วยครับ
เขาบ่ได้ใส่รถเน่าเขาบ่จะไปโบโปรโมทให้เขา
ไผ่เขียวครับ สามอย่างครับ อย่างละยี่สิบบาทครับ ปังปั่นก่อนเลยครับ ใส่ลงไป ถ้าไม่ใส่ลงไปอ่ะ
ไม่ใส่ลงไปมันก็อยู่ในถุงคนเดียว
<laughs> ก็ ไผ่เขียวครับ ไผ่เขียวยี่ห้อไหนก็ได้ครับ สำหรับตกแม่น้ำต้องมีไผ่เขียวครับ ไผ่เขียวใส่ลงไปหมดเลย
แมนแมนก็มึงว่าแต่ว่าตกแม่น้ำเนี่ยไปเยอะยี่ห้อได้ก็ได้
ไผ่เขียวแล้วก็ มะขวิดครับ มะขวิด มะขวิดเราจะใส่แค่ครึ่งถุงครับ ไม่ได้ใส่หมด
อืม
มันจะฉุนมาก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหลือเก็บไว้ใส่อีกข้างหน้าครับ นี่ครับ ผสมให้เข้ากันครับ ผสมให้เข้ากันครับ นี่ครับ เหยื่อผสมหน้าหมายเลยครับไม่ต้อง อะไรมากมายครับ
บ่ต้องมักสองคืนสามคืนครับ
โอเคครับ
เหยื่อเฮาเลยว่าสูตรเด็ดครับ
สุดยอดครับ
มัก หน้าไม้เลยก็ตีได้เลยครับผม
นี่ครับมันหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ
อืม
เรามาดูเดี๋ยวติดตามดูผลงานครับ
บนนี้มีหยังมากมายครับแค่ไผ่เขียวขนมปัง
มะขวิด
ขนมปังปั้นขนมปังขาวนี่แหละครับแล้วก็มะขวิดมะขวิดเนี่ยใส่แค่ครึ่งถุงก็พอเด้อครับเด้อ
สุดยอดครับ
สำเนียปลากัด กินบ่ไหวแล้วครับสำเนียก็ได้
พี่จะ กดยัง เม็ดโฟมใส่เม็ดโฟมพอดีตัวเบ็ดครับ เพื่อที่ให้พยุงเบ็ดให้ลอย ก็ ผสมน้ำเข้ากับเหยื่อ พอปั้นเหนียวเหนียว ใส่ลงมา ใส่ลงไป บีบปั้นก่อน ให้แน่นก่อน แล้วก็หุ้มที่ตะกร้อ พอดี กำมือครับไม่ได้ปั้นใหญ่หรอกปั้นพอดีกำมือ เบ็ดตัวบนมันจะมีเบ็ดตัวบนตัวนี้เป็นตัวบนนี่ตัวล่างครับ ตัวบนก็เอาฝังเข้าไปในเหยื่อเลยครับ ตัวล่างจะหุ้มด้วยขนมปัง โอเคกดอยู่ก่อนเดี๋ยวหาขนม ตัวท้ายก็ตัวล่างนี่ก็จะหุ้มด้วยขนมปังครับขนมปังนี่จะเกี่ยว ก่อกับ นี่แล้วก็บีบหมุนหมุนครับ ตรงหัวมันนี่ก็บีบให้แน่นครับ แล้วก็จุ่มด้วยหัวเชื้อ หัวเชื้อนี่เป็นหัวเชื้อที่ทำ ทำเองครับ เดี๋ยวสูตรเดี๋ยวผมจะบอก ในคลิป เดี๋ยวจะทำสูตรหัวเชื้อให้ดูครับ นี่ครับหัวเชื้อ นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรก ถ่ายไม่ทัน กินไวมากครับตีลงกินเลยครับ มาอีกตัวแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายไปทำธุระกลับมากินอีกแล้วครับ สุดยอดครับ
สวยสวยครับ
ใสดีครับตัวนี้ ใสกำลังดีครับ สุดยอดครับ ปลาม้าก็มาครับ ช่วงน้ำลง ปลาม้าก็มาอีกตัวครับ
โอ้หัว นั่นเลย
ปลาม้าครับ ไป มาแล้วครับ ผ่านโจ อยู่วะ
ให้เร็วให้เร็วเด้อมัน เป็นพักที่เท่านั้นน่ะชอบขึ้นเอาขึ้นเลย
เออมันมีผักนะ
เออต้องปั้นเขาพอปั้นมันติด
โอ้ ตัวใหญ่เหรอ
ปั้นนี่ปั้น สวย มาเลย
มาแล้วมาแล้ว ตะโกกครับ ยอด ปะมาปะมา อยู่พี่ อีกตัวไหม ก็อยู่อ่ะ วันนี้เงียบครับไม่ค่อยมีคนมาครับ ลมแรง เย็นสบายครับ เสน่ห์แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เรือโยง สายๆน้ำเริ่มลงครับ ขึ้นน้ำแรง หมดเองเลย ยอดครับ ตะโกก เรือมาแวะพักจอดปิดหน้าหมายครับ
นี่นะเชือกตรงนั้นมันขาดไป จะมีสีทอง ไม้อะ
พี่เหมียวครับ อยู่ไหมพี่ ปิดเบรกหน่อย <laughs> เอาครับ
ถ้าลำบากก็จะไม่ได้วัดอย่าวัด
ดู action ครับ
ครับท่านผู้ชมฮะเหนียวครับ ไปติดไปติดไปติดมันสายอยู่
มาแล้วมาแล้ว เข้ามาแล้ว
เห็นตัวแล้วครับโอ้โหน่าจะแพ็คคู่
มาแล้วครับ
แพ็คคู่ครับ
โอ้โหปลาทูใช่ไหม ยกมาเลย นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย สอง
แก้มเพื่อน ได้ทั้งปลาได้ทั้งแมส
โลโลกว่าครับ
มาแล้วครับผ่านกบครับ
ตะโกก
ตัวนี้น่าจะ ใหญ่ที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยาตัวเนี้ย
ไซโลครับ ยกข้อมือได้ครับ
ห้าปีนะ
เพราะมันมีมันตัวเดียว
ไซโล มันไปบอกพ่อบอกแม่มากินครับ
เออ
บอกพ่อบอกแม่มาเด้อ
ไปปล่อยมันไป ไปบอกพวงมากินเนอะไปเออ
เมนูวันนี้ครับ ลาบปลาต้มปลาครับ ครับ นั่งรับลมชมวิวกันครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับ วันพักผ่อน เรียบร้อยครับ ปิดอ่าว
วันนี้ทีมงานเป็นตึงห้องก็ออกไม้แล้วครับ
ทำกินไปด้วย ถ่ายทำไปด้วยครับ เชฟโจ้
ปลาตะโกมาเจ็ดแปดตัว มาเฮ็ดกับเขาครับผม
นี่ก็เป็นต้มปลาครับ ต้มปลาตะโกก ปิดอ่าวครับ เรือล้อมไว้หมดแล้ว
นะครับได้เวลากินข้าวแล้วครับ ต้มปลาลาบปลาหมดนี่
กว่าจะได้กินก็คงต้องถ่ายนั่นกันนะ
อืมเป็นผลงานของเฮาครับหมดนี่ครับ
ลาบปลาครับลาบปลา
สมัยทุกมื้อเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าต้องทายก่อนกินอาหารครับ <laughs> มันเป็นยุคเป็นสมัยมันครับ นี่ครับ
ยกเขี้ย
พานกบเผา พานเคโรนะพานเหมียว พานหน่อย แล้วก็พานโอ นี่ เป็นไงครับเป็นไงครับทุกคนครับ
ช่องอะไรนะ เหมียวเหมียว
ฝากติดตามช่อง YouTube ดวงโสภาชาแนลด้วยนะครับแล้วก็ช่องใต้ล่ากีตาร์ฟิชชิ่งนะครับผม ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
มาดิ แซ่บ
แก้ว
เอาไม่หอดเลยชิงดวงหุดนี่
จริงด้วย อ๋อ กระทิงครับสุดยอดครับ เรียกปลาหลาดครับ
ปลาประหลาด
สวยงามครับ อืม กระทิง พี่เปียวครับ ปลากระทิงปลากระทิง สวยงามมากเลยตัวใหญ่นะครับนี่ ปลางูเหลือมมาแล้ว แต้มสุดท้ายครับส่งท้ายก่อนกลับตะโกกไซส์สวยๆครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ